มากราบหลวงปู่นะครับมากราบหลวงปู่ นะครับที่วัด ป่า หลวงปู่วัด ภูริทัตตเถระนะครับภูริทัต ที่เราวัดป่าภูริทัต นะครับ แล้วก็มากราบ นะครับมากราบนมัสการท่าน นะครับตอนนี้ มานั่งอยู่ข้างหน้า รู้สึกมีความเย็นชุ่มฉ่ำนะครับ มีความเย็นชุ่มฉ่ำ อันนี้เป็น ข้าวสารนะครับเป็นข้าวสาร ที่ ญาติโยมเอามาบริจาค เอามาทำบุญกัน นะครับ พระก็กำลัง ฉันภัตตาหาร ฉันจังหารเช้านะครับ ให้ดูเพื่อความเป็นสิริมงคลนะครับ เพื่อความเป็นสิริมงคล วันนี้เรา มาถึงพระก็กำลังฉันเช้า นะครับกำลังฉันภัตตาหารเช้าอยู่ นะครับแต่พระที่นี่ฉันมื้อเดียวนะครับฉันมื้อเดียว ฉันมื้อเดียวเช้าฉันเสร็จก็เสร็จเลยนะครับ พระเยอะนะครับพระเยอะนะครับพระเยอะมาก นะครับ สงบพระเงียบเงียบนะครับ วัดปฏิบัติของแต่ละองค์แต่ละองค์ท่าน น่านับถือนะครับน่านับถือ นะครับ ส่วนใหญ่พระอาจารย์จะ ฉันอาหารด้วยมือนะครับ ฉันอาหารด้วยมือ มีน้อยมากที่ ใช้ช้อนตักนะครับใช้ช้อนตักมีน้อยนะครับเท่าที่เห็นมีสักประมาณ 3-4 องค์นะครับ 3-4 องค์ที่ใช้ช้อนอยู่ เพราะโดยปกติแล้ว <laughs> เป็นภาพพุทธประวัตินะครับข้างบนเป็นภาพพุทธประวัติตั้งแต่ถวายข้าวมัทุปายาตตรัสรู้ แสดงธรรม ที่ อุรุเวลกัสสปะนะครับโปรดฤาษีนะครับ ฤาษี นะครับ ก็ ผมเกิดทันหลวงปู่มั่นแต่ไม่ได้พบนะครับไม่มีบุญวาสนาพอที่จะพบท่าน นะครับเพราะผมเกิดปี 90หลวงปู่มั่นจะ นิพพานปี 2492 นะครับ 92 ก็ ใช้เวลาไม่ห่างกันนักนะครับไม่ห่างกันนัก ตอนนี้ญาติโยมกำลังทานอาหารกันนะครับกำลังทานอาหารตั้งวงทานอาหาร นะครับตั้งวงทานอาหารกัน นะครับ ก็ เป็นเรื่องเป็น เหตุที่น่า รักเพราะพระข้างหลังมีเยอะนะครับเยอะเลยนะครับไปถึงโน่น นะครับไปถึง พระเยอะนะครับ ผมมาอยู่ตรงนี้มาเรียนหนังสือตรงนี้ มาเรียน สมาธิที่นี่ที่สำนักวัด เนี้ย ประมาณสัก2 ปี นะครับประมาณสัก2 ปี เกือบ3 ปีนะครับ ก็ถ่ายให้ท่านชมนะครับ ประเพณีของที่นี่ แต่ผมยังไม่เห็นคนที่ผม <laughs> รู้จักสักคน นะครับรู้จักสักคน กองกฐินนะครับกองกฐินจะอยู่ตรงโน้นนะครับ กองกฐินจะอยู่ตรงโน้น นะครับกองกฐินจะอยู่ตรงโน้น นะครับศาลานี่เต็ม นะครับศาลาเนี่ย จะเป็นที่ใช้บวช พระด้วยนะครับบวชพระด้วยเพราะว่าจะมี พระศรีมารอบศาลานี้เป็นประเพณีของวัดป่านะครับ ถ้าตั้งพัดสีมาแล้วก็ถือว่าเป็น เรื่องของ เขตพระวิสุคามสีมาก็บวชได้เลยบวชกุลบุตรได้เลย นะครับแต่ที่วัด ป่าอุดมสมพรจะเป็นโบสถ์กลางน้ำนะครับจะเป็นโบสถ์กลางน้ำ นะครับก็ให้ชมกันนะครับให้ชมกัน นะครับให้ชมกัน ข้างบนเนี่ยเวลาบวชเนี่ย น่าจะบวชข้างบนนี้นะครับคุณตาไม่เคยมางานบวชเขาสักที นะครับก็ขอลงคลิปแค่นี้นะครับ ฝาก ช่องค้ำคูณ ช่องค้ำคูณ194ด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ